ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะคะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่คือตึงเครียดถึงขีดสุดเลย
ครับ เรียกว่าร้อนระอุเลยก็ว่าได้
และในค่ำคืนของวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งหมด ก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับผม เป็นสายตรงจากทำเนียบรัฐบาลไทยไปถึงทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกบทสนทนาครั้งนั้นกัน ระหว่างนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากรายงานข่าวของ Thai PBS นะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่าในภาวะวิกฤตแบบนั้นเนี่ย ประเทศไทยสื่อสารอะไรออกไป แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของความขัดแย้งนี้บ้าง
ครับ ต้องบอกว่าการคุยครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การโทรศัพท์ธรรมดา แต่มันคือฉากสำคัญทางการทูตเลยนะ คือมันเกิดขึ้นบนเวทีความมั่นคงที่กำลังลุกเป็นไฟอยู่พอดี
ค่ะ
การนำความเข้าใจบทสนทนานี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของการเมืองระหว่างประเทศในภูมิภาคได้ชัดขึ้นมากเลยครับ ว่าใครกำลังเดินเกมยังไง
ในวันนั้นเนี่ยท่านนายกอนุทินไม่ได้เริ่มต้นวันด้วยการประชุมเรื่องความมั่นคงอะไรเลยนะคะ แต่ท่านเพิ่งเสร็จจากพระราชพิธีสำคัญ
อ๋อครับ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน
ใช่ค่ะ ถวายพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ต่างกันสุดขั้วเลย
เป็นการเปลี่ยนฉากที่ฉับพลันมากเลยครับ จากภารกิจในราชสำนักที่สงบนิ่ง ต้องสลับโหมดมาสู่ภารกิจความมั่นคงระดับชาติที่ตึงเครียดมากๆ
ค่ะ รายงานข่าวบอกว่าหลังเสร็จพระราชพิธีท่านก็เดินทางตรงเข้าทำเนียบรัฐบาลทันทีเลย เพื่อเตรียมคุยโทรศัพท์กับทรัมป์ตอน 21:20 น.
ภาพมันชัดมากครับว่านี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติจริงๆ
พอเข้าไปในทำเนียบการสนทนาก็เกิดขึ้นที่ห้องโดมทอง ตึกไทยคู่ฟ้า แต่ที่อยากรู้คือในห้องนั้นมีใครอยู่ด้วยบ้างคะ ในสถานการณ์แบบนี้เดาว่าต้องเป็นทีมความมั่นคงล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นการเดาที่สมเหตุสมผลมากครับ แต่ว่าไม่ใช่
อ้าวเหรอคะ
ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก ตามรายงานข่าวเนี่ยบุคคลสำคัญที่ร่วมรับฟังด้วยมีสองท่าน คือคุณศรีหับศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศ
อันนี้เข้าใจได้ค่ะ
และอีกท่านคือ คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์เหรอคะ อันนี้น่าแปลกใจมาก คือเรื่องความขัดแย้งชายแดนแบบนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์โดยตรง ทำไมถึงต้องเป็นท่านนี้ล่ะคะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกเราว่าเกมนี้มันใหญ่กว่าแค่การปะทะกันที่ชายแดนแล้ว
อ๋อ
การที่รัฐมนตรีสองท่านนี้มานั่งอยู่ด้วยเนี่ย มันบอกเราชัดเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทหารยิงกัน แต่มันโยงไปถึงเรื่องการทูตเต็มๆ และที่สำคัญคืออาจจะลามไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ
หมายความว่าถ้าความขัดแย้งบานปลาย
ถูกต้องครับ สิ่งที่จะตามมาทันทีก็คือการปิดด่านการค้าชายแดน ซึ่งมูลค่ามหาศาล หรืออาจกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเลยก็ได้
เป็นการส่งสัญญาณให้สหรัฐเห็นว่าไทยมองเกมนี้รอบด้านมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียว
ใช่ครับ คือเรามองว่านี่คือเรื่องปากท้องและเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาคด้วย
เป็นการเตรียมทีมที่รอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งมั่นคง ทูตเศรษฐกิจ งั้นเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า พอถึงเวลาคุยจริง ๆ แล้ว ข้อความหลักที่ทีมนี้ต้องการส่งไปถึงทรัมป์คืออะไรกันแน่
ครับ จากที่ท่านนายกแถลงข่าวในภายหลังเนี่ย เราพอจะเรียบเรียงสาระสำคัญได้เป็น 5 ประเด็นหลักๆ เลย ซึ่งแต่ละประเด็นก็ร้อยเรียงกันอย่างมีกลยุทธ์มาก
งั้นเรามาไล่ดูกันทีละข้อเลย ข้อแรกที่ไทยยืนยันคือเรายึดมั่นในสันติภาพ ปฏิบัติตามปฏิญญาร่วมมาตลอด เหมือนเป็นการปักธงก่อนเลยว่า เราไม่ใช่คนเริ่ม
ใช่เลยครับ เป็นการเปิดฉากที่สำคัญมากในทางการทูต คือการวางตัวเองเป็นฝ่ายที่เคารพกติกา
อืม
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ประเด็นที่ 2 โดยอัตโนมัติ คือการชี้เป้าไปที่ฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ละเมิดข้อตกลงก่อน
ทำให้ไทยกลายเป็นผู้ถูกกระทำ
ถูกต้องครับ
และการถูกกระทำนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะคะ เพราะประเด็นที่ 3 ก็คือ การละเมิดของกัมพูชาทำให้ฝ่ายไทยสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
กระทั่งกันธรรมดา
ค่ะ
3 ประเด็นแรกนี้คือการปูเรื่องทั้งหมด เพื่อนำมาสู่ข้อที่ 4 ซึ่งเป็นหัวใจของการสื่อสารครั้งนี้เลย นั่นคือการให้นิยามการกระทำของฝ่ายไทย
ว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร
ใช่ครับ ท่านนายกย้ำว่า สิ่งที่กองทัพไทยทำคือ การตอบโต้หรือ response เพื่อปกป้องอธิปไตย ดินแดน และชีวิตประชาชน ไม่ใช่การรุกราน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยประเด็นที่ 5 เพื่อขมวดปมให้แน่นขึ้นไปอีกว่า ไทยไม่ได้เป็นฝ่ายจู่โจมหรือรุกรานกัมพูชา ฟังดูแล้วการเลือกใช้คำว่าตอบโต้แทนที่จะเป็นโจมตีนี่มีความหมายลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ลึกซึ้งและจงใจอย่างยิ่งครับ ในเวทีโลกเนี่ย เรื่องเล่าหรือ narrative ที่ทรงพลังที่สุด มักจะเป็นเรื่องที่เรียบง่ายที่สุด
คือมีผู้ร้ายกับเหยื่อที่ชัดเจน
แม่นยำเลยครับ การใช้คำว่าตอบโต้ คือความพยายามที่จะสวมบทบาทเหยื่อ ที่ถูกกระทำก่อนทันที มันเปลี่ยนสถานะจากการเป็นผู้ก่อความรุนแรงมาเป็นผู้ปกป้องในทันที
ซึ่งในสายตาของประเทศที่ 3 อย่างสหรัฐ ภาพลักษณ์ตรงนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยครับ มันคือการชิงความชอบธรรมในการใช้กำลังทางทหาร
เหมือนเป็นการวางกรอบของเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลย ว่าเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนเริ่ม และใครจำเป็นต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง
ใช่ครับ มันคือการควบคุมเรื่องเล่าของเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะในโลกยุคใหม่ที่ข่าวสารไปเร็วมาก ใครคุมเรื่องเล่าได้ก่อน คนนั้นกุมความได้เปรียบทางการเมืองระหว่างประเทศไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ฟังดูเป็นการทูตที่สุขุมและรอบคอบมากเลยนะคะ แต่กลับไปสะดุดกับคำพูดที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย หลังวางสายจากทรัมป์ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนโทนขนาดนั้นคะ
นี่แหละครับคือศิลปะการสื่อสารทางการเมืองที่น่าทึ่งมาก สิ่งที่ท่านนายกพูดกับทรัมป์คือสารชุดหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ท่านพูดกับคนไทย คือสารอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ต่างกันขนาดไหนคะ ขอยกคำพูดบางส่วนมาเลยแล้วกัน ท่านบอกว่าเวลาไทยตอบโต้ บางครั้งก็ต้องให้เขาได้ยิน ให้เขาเห็นว่าอย่ามาทำอย่างนี้กับไทย
อือหือ
แล้วก็ย้ำอีกว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่อยากจะทำอะไรคุณก็มาทำได้ โอ้โห นี่มันคนละน้ำเสียงเลยนะคะ
เป็นน้ำเสียงของผู้นำที่ต้องการแสดงความแข็งกร้าว ไม่ยอมให้ใครมารังแก ซึ่งสารชุดนี้ไม่ได้ส่งถึงทรัมป์แล้ว
แต่ส่งถึงใครคะ
ส่งตรงไปสองที่พร้อมๆกันครับ 1 คือส่งสัญญาณเตือนไปถึงกัมพูชาอย่างชัดเจนว่าอย่าล้ำเส้น และ 2 ซึ่งสำคัญกว่าคือส่งสารเพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนในประเทศ
ว่ารัฐบาลไม่ได้อ่อนข้อ
ถูกต้องครับว่าเรากำลังปกป้องเกียรติภูมิและอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่
มีอีกประโยคที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับคนไทยโดยตรงเลย ที่ท่านพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวว่า ถ้าผมยังเป็นนายกอยู่จะมาถูกกลั่นแกล้ง จะมาถูกละเมิด เพราะฝ่ายผู้บริหารประเทศมีความขัดแย้งกัน แต่ประชาชนตรงนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไร ผมก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ชัดเจนมากครับ ประโยคนี้ตรงพลังมากในเชิงอารมณ์
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นักรัฐศาสตร์เรียกว่าเกม 2 ระดับ หรือ Two Level Game ในระดับที่ 1 คือการเล่นเกมการทูตระหว่างประเทศที่ต้องสุขุมใช้เหตุผล
คือรักษาผลประโยชน์ของชาติในเวทีโลก
ใช่ครับ แต่อีกระดับหนึ่งคือเกมการเมืองภายในประเทศ ที่ผู้นำต้องสื่อสารกับประชาชนของตัวเอง ต้องสร้างความเชื่อมั่น ปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยม เพื่อรักษาฐานสนับสนุนทางการเมือง
การสื่อสารสองระดับนี้ก็เลยมีเป้าหมายและวิธีการที่ต่างกันไปเลย
ครับ การทำทั้งสองอย่างได้ดีพร้อมกันคือความท้าทายของผู้นำทุกคนเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพของฝั่งไทยที่ต้องเล่นเกมสองระดับแบบนี้แล้ว ก็อยากจะรู้ฝั่งสหรัฐบ้าง ตกลงแล้วประธานาธิบดีทรัมป์โทรมาเพื่ออะไรกันแน่คะ เขาต้องการอะไร
จุดยืนของทรัมป์นั้นตรงไปตรงมามากครับ ตามรายงานข่าวคือเขาต้องการสิ่งเดียวเลย คืออยากให้ทั้งสองประเทศหยุดยิง
ก็เป็นท่าทีมาตรฐานของมหาอำนาจที่ไม่ต้องการให้ความขัดแย้งบานปลาย
ครับผม เพราะมันจะกระทบเสถียรภาพในภูมิภาคที่ตัวเองมีผลประโยชน์อยู่
เป็นข้อเสนอที่ดูเรียบง่าย แล้วไทยตอบสนองต่อข้อเสนอนี้ยังไงคะ เราตอบตกลงทันทีเลยไหม
ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดที่แสดงให้เห็นถึงความแยบยลทางการทูตของฝ่ายไทยครับ
อ๋อ เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วล่ะมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ ท่านนายกอนุทินไม่ได้ตอบตกลงทันที แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธแบบหักหาน้ำใจ แต่ท่านใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้น คือการตั้งเงื่อนไขกลับไป
ตั้งเงื่อนไขว่าอะไรคะ
อย่างแรกเลย คือการโยนความรับผิดชอบกลับไปให้ฝ่ายกัมพูชา ท่านบอกกับทรัมป์ประมาณว่า ข้อเสนอให้หยุดยิงเนี่ยต้องไปบอกประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ เป็นการตอกย้ำจุดยืนเดิมอีกครั้งว่าไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่ม
ใช่ครับ ฉะนั้นคนที่ต้องเริ่มหยุดก็คืออีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่เรา
เป็นการพลิกเกมกลับไปได้น่าสนใจมาก แล้วมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมคะ
มีครับ และเงื่อนไขข้อนี้นี่แหละที่สำคัญมาก คือท่านนายกบอกว่า การหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องเมื่อมันต้องไม่ใช่แค่ลมปาก
ต้องพิสูจน์ได้
ถูกต้อง ต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรม นั่นคือ 1. ต้องมีการถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ปะทะ และ 2. ต้องมีการเก็บกู้ระเบิดที่วางเอาไว้ทั้งหมด
โห นี่เป็นการตั้งเงื่อนไขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในระยะสั้นเลยนะคะ การถอนทหารกับการเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ขัดแย้ง มันซับซ้อนมาก
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่การบอกให้หยุดยิงเฉยๆเนี่ย มันคือการตั้งเงื่อนไขที่ทำให้อีกฝ่ายทำตามได้ยาก มันการยกระดับข้อเรียกร้องจากการหยุดยิงไปสู่การลดความรุนแรงที่พิสูจน์ได้
แล้วก็มีประโยคปิดท้ายที่สรุปจุดยืนของไทยทั้งหมดไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ท่านบอกว่าประเทศไทยไม่เคยอยากได้อะไรอยู่แล้ว แต่กัมพูชาต้องหยุดทุกอย่าง นี่คือการผลักความรับผิดชอบไปที่ฝ่ายกัมพูชาอย่างเต็มตัว
แล้ววางตำแหน่งไทยเป็นฝ่ายตั้งรับที่พร้อมจะสงบศึกทันที ถ้าอีกฝ่ายยอมทำตามเงื่อนไขที่สูงลิ่วของเราก่อน
ถูกต้องครับ
เป็นการสนทนาทางโทรศัพท์ไม่กี่นาทีที่อัดแน่นไปด้วยชั้นเชิงทางการทูตจริง ๆ ค่ะ พอมาเจาะลึกแบบนี้แล้วได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วก็คือท่าทีทางการของไทยคือเราเป็นฝ่ายป้องกันตัวเองจากการถูกยั่วยุ และการคุยกับผู้นำสหรัฐก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อสร้างความชอบธรรมในเวทีโลก
ใช่ครับ แล้วเราก็ได้เห็นการสื่อสารสองระดับที่ชัดเจนมาก คือสารที่สุขุมสำหรับเวทีการทูต กับสารที่แข็งกร้าวสำหรับสร้างความเชื่อมั่นให้คนในชาติ
และส่งสัญญาณเตือนไปถึงคู่ขัดแย้งโดยตรง
ครับ และที่สำคัญคือเงื่อนไขในการหยุดยิงของไทย ที่ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ตั้งข้อเรียกร้องกลับไปว่า กัมพูชาต้องหยุดก่อน และต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วย
ซึ่งเป็นการคุมเกมที่เหนือชั้นมาก
แต่มันมีอีกจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งอยู่นอกบทสนทนาแต่เกิดขึ้นในวันเดียวกันเป๊ะ
ค่ะ
และอาจจะทำให้เราต้องมองภาพทั้งหมดนี้ในมุมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ยังมีอีกหรอคะ เรื่องอะไรคะ
ถ้าเราดูในรายงานข่าวฉบับเดียวกันของ Thai PBS จะเห็นว่ามีพาดหัวข่าวอื่นที่ปรากฏอยู่ใกล้ ๆ กัน ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
พาดหัวหนึ่งเขียนว่าไทม์ไลน์เลือกตั้ง 2569 ยุบสภา 12 ธันวาคม
เดี๋ยวนะคะ
และอีกพาดหัวหนึ่งเป็นบทวิเคราะห์ที่เขียนว่า ไทยรบกัมพูชาศึกนอกหนักใจ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ศึกในหนักอก
วันที่ 12 ธันวาคือวันเดียวกับที่โทรศัพท์คุยกับทรัมป์ แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ประกาศยุบสภาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์ใหญ่สองเรื่อง ทั้งวิกฤตความมั่นคงระหว่างประเทศ และวิกฤตการเมืองภายในประเทศ เกิดขึ้นในวันเดียวกันพอดีเป๊ะ
โอ้
นี่จึงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดมากครับว่า ในขณะที่การทูตระหว่างประเทศกำลังเข้มข้นถึงขีดสุด การเมืองภายในประเทศเองก็กำลังปั่นป่วนอย่างหนัก จากการยุบสภาและเตรียมการเลือกตั้งใหม่ ก็น่าคิดนะครับว่า
ว่าแรงกดดันจากความขัดแย้งภายนอก
ครับ หรือที่เรียกว่าศึกนอก อาจจะส่งผลกระทบ หรืออาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในศึกใน ซึ่งเป็นเกมอำนาจทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นบริบทแวดล้อมที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง และอาจจะเป็นตัวแปรที่กำหนดทิศทางของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ ก็เป็นได้